สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel นะคะ กลับมาอีกครั้งกับช่วง WatchWhy RECAP การุณยฆาตจ้า EP 7 แล้ว โอ้โหทุกคน บอกเลยว่า EP นี้เป็น EP ที่ตื่นมาดูนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนคือน็อกไปเลย แล้วก็แบบไม่โดน spoil เลยด้วยนะ เพราะว่าตื่นมาปุ๊บก็แบบเฮียคิดได้ว่ายังไม่ได้ดู ก็เข้าไปดูทันทีทุกคน ตอนนี้คือนั่งอึ้งอยู่ คือแบบเอาจริงๆนะ เรื่องเนี้ยไม่ได้เดาอะไรยากมากอย่างที่เราเคย recap ไปเนาะบทมันจะตื้นก็ตื้นแหละ แต่ว่าสิ่งที่มันลึกคือการแสดง ซึ่งเราพูดมาสักพักแล้วว่าพอมันเป็นเรื่องที่มีตัวละครไม่ได้เยอะมากอะ last boss หรือคนที่คุมเกมยังไงก็อยู่ในไม่กี่ตัวละครตรงนี้ที่เคยเปิดเผยมาแล้วแน่นอน ซึ่งเหลืออีกตอนเดียวอะก็คงไม่พลิกไปมากกว่านี้แล้วแหละ ซึ่ง the best ของ EP 7 นะ ต้องยกให้เอมกับต่อจริงๆ แกคืออย่างที่เราบอกไปว่าเราเซอร์ไพรส์แรกที่เราได้รู้เลยคือเอมเล่นเรื่องนี้ เราตามงานเอมมาหลายบทบาทมากๆ แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นนักแสดงคุณภาพมากๆคนหนึ่ง แล้วบทที่เอมเล่นยังไงก็ต้องไม่ธรรมดา ซึ่งก็ make sure ได้เลยจาก EP 7 ว่าบทบอสอะดีมาก แล้วก็คืออย่างที่เราเคยพูดไปเนาะว่ามันอาจจะมีการแบบบอกถึงปูมหลัง ว่าทำไมบอสถึงแบบ เป็นคนแบบนี้ตัดสินใจแบบนี้และเคซี่หมอกันได้มากขนาดนี้ ซึ่ง EP 7 ก็สามารถเฉลยทุกปมได้ เราไม่ติดใจอะไรเลย ถือว่าเคลียร์บอสมีอดีตวัยเด็กที่ไม่ดี มีการเกี่ยวข้องกับการแบบ แบบผู้ป่วยระยะสุดท้ายทรมานแม่ฆ่าตัวตายไปต่อหน้าอะไรเงี้ย เด็กคนนึงมันคือแตกสลายไปแล้วตั้งแต่วันนั้นทุกคน แล้วก็มันพยายามที่จะหาคำตอบให้ตัวเองมาโดยตลอดจนมาเจอ หมอกันกับอะไรบางอย่างที่มันบิดเบี้ยวอ่ะ มันก็คิดว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ถูกต้อง มันจะยึดถือทำตามนี้ แต่มันไม่ได้คิดอะไรที่ลึกกว่านั้นไงว่าจริงๆแล้วคือแบบไม่ใช่สิ่งที่มึงทำมันผิด แต่ถือว่า character ของบอสอะมีจุด landing ที่ เรารู้สึกว่า make sense แล้วก็ดีมาก คือเอมมาเพื่อสร้างตำนานอีกแล้ว แล้วก็แบบ การส่งตัวละครบอส กลับไปในครั้งนี้คือแบบ ที่เราได้รู้จักบอสมาจาก EP แรกๆอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบ complete มาก คือเอมมาทำให้ตัวละครนี้กลมกล่อมมากๆ แล้วก็แบบมีที่มาที่ไป เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราชอบมากๆของซีรีส์เรื่องนี้ และคิดว่าน่าจะได้แบบเสนอชื่อเข้าชิงสมทบชาย นอนมาแล้ว กับบทนี้แน่ๆ คุณเอมเอาไปกินแน่นอน ส่วนอีก character หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะก็คือหมอกัน เอาจริงๆก็คือหมอกันเป็นตัวแทนของคนที่มีทัศนคติเรื่องการการุณยฆาตที่แข็งแรงมากๆอยู่แล้ว อย่างที่ต่อพูดตั้งแต่ก่อนที่จะแบบ ฉายซีรีส์เรื่องนี้แล้วว่ามันเป็นซีรีส์ที่ฟาดฟันกันด้วยทัศนคติเนาะ แต่ EP 7 เป็น EP ที่ peak มากสำหรับนี่เพราะว่าซีนที่หมอหยิบปืนแล้วจะตัดสินใจแบบว่ายิงไปตรงนั้นน่ะ มันน่าจะสร้าง อะไรบางอย่างให้กับเส้นเรื่อง ยากต่อการ landing เลยแหละทุกคนเพราะว่า เราเข้าใจตรงกันอยู่แล้วต่อให้เราจะแบบ อยู่ทีมหมอกันมากน้อยแค่ไหนดูว่าเขาเป็นตัวละครที่เฮ้ยเรื่องการการุณยฆาตอะไรอะทางนี้อะอย่างที่บอกไปว่านี่ appreciate กับการกระทำของหมอกันเพราะว่าการตายดีเป็นศีลธรรมสำหรับนี่ เราทุกคนมีสิทธิ์เลือกตาย ในมุมมองของเรานะส่วนตัวดอกจันไว้นะว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่เรื่องที่หมอกัน ยิงบอสเนี่ย ยากที่จะทำใจได้เหมือนกันตะไว้ทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละคนมีมุมมองที่แตกต่างกันตัวเราเองก็รู้สึกว่าแบบพอยิงปุ๊บคือ ไอ้เหี้ยจบยังไงภาพแรกที่ขึ้นมาในหัว แล้วสิ่งที่มันแบบ ลึกมากๆคือให้หมอรินเอาจริงๆคือหมอรินอะเป็นตัวละครที่เราเอออกกันมาสักพักแล้วเนาะใครที่ฟัง recap กันมาเรื่อยๆก็คือเราพูดตลอดว่า character นี้แบบ มีนัยยะอะไรแน่ๆเลยเพราะทุกครั้งที่ออกมาก็คือตาขวางลอยมาเลยคือหมอรินจะรับบทนางนำ19อะเธอเข้าใจปะเป็น feel แบบ ที่พวกมึงไอ้นี่กันอยู่อะกูนำไปก่อนแล้วจ้ะคิดว่าหมอรินต้องมี story อะไรบางอย่างที่ peak แน่นอนเผลอๆก็คือเป็นลูกของไอ้เจ้ากัปตันคืออันเนี้ยเป็น EP แรกที่ดูตัวอย่างต่อๆไปเลยเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยอีกตั้งสัปดาห์นึงกูทนไม่ไหวหรอก ก็เลยดูแล้วก็เห็นสีพี่กัปตันแล้ว หมอรินมีโอกาสเป็นลูกพี่กัปตันสูงมากเลยอะหรือมีความเกี่ยวข้องกันในนัยยะอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการการุณยฆาตและใดๆคือรับรู้ถึงการกระทำของหมอกันมาสักพักแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบพยายามที่จะมาจี้จุดจี้ปมพูด dynamic ของ dialogue ที่มันแบบ บีบคั้นหัวใจใน timing ของที่ให้อีเจ้าทิวแบบ เชี่ย ประโยคมึงคือคิดออกไหมซึ่งแบบเอาจริงๆก็คือ ยิ่ง peak เข้าไปใหญ่แล้วก็EP 7 ที่เซอร์ไพรส์คือไม่คิดว่าหมอกันจะการุณยฆาตแม่ทิวนี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว EP 8 ต้องมีการเฉลยว่าแม่ขอร้องยังไงหรือใดๆมากขึ้นหรือเปล่ามันน่าจะต้องมีซีนว่าแบบแม่ไม่ไหวแล้วแม่รอไม่ไหวแล้วหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เราเคยพูดไปว่าแบบมันไม่ make sense กับการที่ทิวกำลังจะถึงอยู่แล้วเราไม่รอก็ขอตะไว้ส่วนอีกซีนนึงที่รู้สึกว่าเขาลืมไปเลยหรือเปล่าคือปากกานี่ก็เลยคิดว่าถ้าปากกายังไม่มาในตอนนี้น่าจะมาในตอนจบแล้วก็น่าจะเป็นหมอรินนี่แหละที่เอาปากกาไปไว้ในที่เกิดเหตุหรือเปล่า เพราะว่าคิดว่าหมอรินพยายามที่จะทิ้งหินอะไรบางอย่างว่าตัวเองอะนำ1ก้าวตัวเองจะเป็น last boss ตัวเองคือคุมทุกอย่างอยู่อะตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคือ character นี้ก็ทิ้งไม่ได้เลยนะทุกคนซึ่งตอน8อะไม่ขอคาดหวังอะไรอีกต่อไปแล้วคืออย่างที่เคยบอกไปว่าคาดหวังแค่ว่า ไม่ว่าเรื่องมันจะ landing ยังไงมีบทสรุปของการกระทำของตัวละครยังไงอะนะ แต่เราคาดหวังให้เส้นเรื่องที่เขารู้สึกต่อกันหรือมันเป็นความหวังดีความรักอะไรบางอย่างหมู่มวลตรงเนี้ย ให้ทั้งสองคนเชื่อว่ามันจริงก็พอแต่ว่าถ้ามันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้หรือมันจะมีทาง landing ยังไงต้องใช้ระยะเวลาอะไรอะเรารู้สึกว่า make sense ไม่ได้ติดอะไรเลยคือเคมีของทั้งสองคนมันสายตาหรือการแสดงออกต่างๆอะเราเชื่อว่าเขามีความรู้สึกดีต่อกันเขามีความรักให้กันเว้ยลึกและดีมากดีมากจริงๆมันแค่ ผิดที่ผิดเวลาแต่ถูกคนเข้าใจปะ เขาสมควรได้รักกันแต่แค่มันอุปสรรคมากมาย1 2 3 4อย่างที่บอกไปว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนพอมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนมันก็แบบนี้แหละมันก็จะยากยากนิดหนึ่งทุกคนก็อยากให้กำลังใจเพราะว่าสาววายตอนนี้กำพารามากแล้วก็เส้นเรื่องอีกเยอะแยะมากมายที่แบบรออยู่อะไรอย่างเงี้ยคิดว่า EP 7 ก็เป็นอีก EP หนึ่งที่ชั้นครูมากๆในความรู้สึกเรา enjoy ตลอดการดูมากๆแล้วก็แบบโห EP น่าจะจบแล้วอะซีรีส์เรื่องนี้เก่งมากคือตลอดระยะเวลาการดูมา จริงอยู่ว่าเรื่องราวไม่ได้เดายากนะแต่สิ่งที่มันสนุกคือการแสดงจริงๆเราพูดซ้ำๆซากๆเพราะว่าแบบนี่มันเล่นอะไรกันคือเก่งมากจริงๆแล้วก็ผู้กำกับสามารถทำให้แบบ นักแสดงเป็นนักแสดงใน best version ให้เราเห็นจริงๆอะนี่คือ cut ที่ดีที่สุดการแสดงที่ดีที่สุด จริงๆ best scene คือซีนอารมณ์ของเอมต่อจริงๆคือแบบตรงนั้นอะเป็นอะไรที่แบบโห มันไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบเชี่ย เราอินทั้งสอง character เราอินกับสิ่งที่เขารู้สึกว่าทำไมคนคนนึงถึงมีการแสดงออกแบบนี้การเฉลยปมวัยเด็กของทั้งสองคนมันค่อนข้างลึกแล้วก็ทำให้เราเข้าใจเข้าอกเข้าใจแต่ละตัวละครและการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นอ่ะก็เลยรู้สึกว่ากลมกล่อมมากๆนะคะแม้ timing จะจำกัดแต่ว่าเล่าได้ขนาดนี้คือโห ทีมนี้เก่งจริงๆทุกคนฝากให้กำลังใจกันไปจนถึงตอนจบด้วยนะคะใครรู้สึกคิดเห็นตรงกันยังไงก็แวะมาเม้าท์มอยกันได้นะทุกคนซีนแบบว่า แบบเอามือแตะแก้มตรงนั้นก็คือตราตรึงหัวใจสาววายแต่ก็คือเครียดไปด้วยนะทุกคนนั่นแหละนี่เป็นหมู่มวลอารมณ์ที่เป็นการดูซีรีส์ที่จะยิ้มก็ยิ้มไม่สุดนะคะจะฟินก็คือค้างอยู่ <laughs> ชอบมากไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วทุกคนตื่นเต้นที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ทุกครั้งเลยมันเหมือนแบบ มันอะดรีนาลีนหลั่งอะทุกคนฝากติดตามกันไปจนถึงตอนจบด้วยนะคะแล้วเรามาดูการ landing ของทุกๆตัวละครกันนะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะพาเราไปขบคิดถึงประเด็นการุณยฆาตในท้ายที่สุดแล้วอะจะทำให้เรารู้สึกยังไงเนาะ ไปตามดูตอนจบด้วยกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ EP จบจ้าบ๊ายบาย